ก็มาจังได๋ให้เขาหางเดียวได้ติ
ให้หางเดียวตัวเดียวนั่นล่ะ
ตัวไหนเจ๊
0220 นั่นล่ะ
โธ่
020 นี่เด้ ข่อยเบิ่งอันนี้ก็ได้ฟ้าว
ไส
ข่อยเขียน ข่อยเสี่ยงไว้เพื่อนนาง
เออ
ข่อยเสี่ยงไว้นี่
เอามา มาเจ๊
เพราะว่า
มาเจ๊
พี่มานั่งพี่ มานั่งพี่
นี่ ข่อยเสี่ยงไว้คืน ข่อยนอนเสี่ยงไว้เงินธนาคารพ่อนี่
มานั่ง
พูดแต่เขาเสี่ยงไว้ว่าไง
เสี่ยงใส่บันนี่ ข่อยเสี่ยงใส่ผมก็นอน ข่อยว่าข่อยฝันได้
โอ้ย กระดาษเสี่ยงเลข
เออ ก็เลยไปเสี่ยงใส่ผมมานอน
แม่นบ่ลงทุนเนาะ เสี่ยง
บ่ลงทุน คนขี้
คนขี้ถี่ เต็ม
เต็ม เต็ม ดีบ่เสี่ยงไว้
เสี่ยงแล้วเราฝันดี ฝันเห็นว่าเขาเงินเขาธนาคารให้ข่อย อ๋อ เดี๋ยวข่อยบอกจะฟังเนาะ
แม่นแม่น เว้าอยู่จ้ะ
เอาเว้าอีกแน่ อันเบิกทรัพย์บ่ได้มาดิ กับปอน่ะ
นั่นล่ะ ปอเบิกทรัพย์บ่ได้มา บ่ได้มา
เอาลงก่อนเจ๊ เอาลงก่อน เอาลงก่อน
เอาลงก่อน
ก็เลย เขาบอก เขาเรียกบอกว่า 2002 เด้อ เจ้ามื้อนั้นเขาลอกซื้อนำเขา ซื้อสามเจ้า เขาก็ได้ 5,000 ละ
โอ้
เออ อันสิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง เบิกทรัพย์กับโอปอบ่ได้มานำหมู่มีแต่หมู่มาเฮ็ด
บ่ได้มา
ให้เขาหางเดียว 2002
ไอ้เตี้ยมาเลยโศกเด้ เกียรติ
ครับ เตี้ยมาโศกเลย เตี้ยมามื้อเช้านี่โศกเลย
เออ มันเป็นอาจารย์เตี้ยมาตัวนี้
เอฟซีเพิ่นก็ว่าได้นำอยู่
บ่าวไม่ได้เลยอ่ะ
เอาไปได้มาผู้บ่าว
ครับ
เป็นบ่าวบ่ได้มักบ่าว
อันเจ๊ก็สิฮู้ว่าเจ๊วอถืกปล่อยหางเดียวเลยว่าซั่น
ปล่อยหางเดียว
อยู่ซื่อๆนี่ เอฟซีทักมาฝากเงินให้เจ๊วอแน่เพิ่นว่า ถืก 2002
เออนะ
เอ้า มาบอกมาถืกก็เหิงว่าซั่น เอ้า เบิกทรัพย์ไม่ได้ไปบอกว่าซั่น เขาบอกว่าซั่น
เออ
งงจีบเลยแหม
แม่นหน้าก็มาอีกเด้อ
ให้เขา 20 อีหลีบ่
เจ๊ 002
หางเดียว
มันบอกมื้อสุดท้ายนะ มันมาแล้วก็บ่เป็นหม่องที่ว่าสิบอกให้ไว้ฟัง เลยหัวบ่เป็นใช่ป่ะ
แล้วว่าถืกซุงวดเนาะ
0220
วาง 6 วาง 46 ก็ถืกเนาะ
จ้า
บ่มีผู้มาเฮ็ด
โอ้ย เฮ็ดว่าเนาะ เฮ็ดนะ คลิปนะ 19 ก็ถืก พวกต่อไปก็ถืก
เก่าแม่นอยู่ ของหมดมา
ว่าแม่น
เฮ้ย ไม่ให้ทำเนาะ ก็ไม่กล้ามาแล้ว
บัดนี้
บัดนี้มาเฮ็ด
ว่าไอ้ท่ากูเลยต้องจอยเต้ามาหา ก็ว่าเขาบ่ได้ก็เลยทับรถ
ทำรถแล้ว
บ่ดังเพราะเขาว่าขาดอก
เออ
นั่น
ขาจังได๋ คันเขาฆ่า เขาฆ่าเจ๊ตูก็เบิกทรัพย์ตายแล้ว
เขาบ่รู้จักเว้ย
ผู้ปล่อยเลขเลย
เออ เจ๊ตูก็เบิกทรัพย์นี่ยังอยู่สุดซ่อง
ดี
เออ ข่อยแฮงไปแล่นหมุนป่าหมุนดงสู่มุมสู่แก่
เขาสิฆ่าเฮาจังได๋ บอกเขาบ่
ข่อยก็บ่รู้จัก ข่อยหัว
คันแม่นเขาฆ่านี่คือเขาสิฆ่า บัดข่อยบอกบ่ถืกนี่ล่ะ
ล่ะ
เอฟซี
เอาบาดนี้เนาะ
เออ เอา
ก็ได้แบบงงๆแหละ เอาเพิ่นฝากมา
1,000 บาท สาธุ สาธุ
เจ๊ เจ๊ ก่อนเจ๊
เจ๊
คอยมาเรื่อยดอก
เจ๊ว่าเราสิบ่ปล่อยหลายเม็ดเนาะเจ๊เนาะ
เดี๋ยวก็ใช้อีน้อยอีนึง
เจ๊เจ๊
ใช้อีนั่นอยู่
อันเงินก้อนแรกมันว่า
ก้อนแรก
ก้อนแรกเลยเนี่ย
ก้อนแรก
ก้อนแรก
ได้แรกเราหายลอยอยู่
โอ้หมู่ทีมงานบางแรงนี่มาอยู่แม่นบ่
เจ๊เจ๊เบิ่งท้ายเงินแม่มันตัวใด
ตัวไหนวะ
ก้อนแรก
เบิ่งเงินก้อนแรกแม่เบิ่งท้ายให้ดูตัวใด
ข้างหลังข้างหลัง
เห็นหู
เอาอีหลาน้อยอีหลาน้อย
อีหลาน้อยเห็นตัวไหน
เบิ่งหน้า
เอออีหลาไปดูหน่อยลูกเร็ว
ตาในเรื่องอีหลาคนสวย
เออ
โอ้เพิ่นบ่กล้า
เออแล้วถือให้อยู่
โอ้ยมันนี่จะถือให้มาไปดูให้ตา
แม่อยู่อ้อมว่ะ ถ้าไปคุยกับอ้อม
เลยหันละเออละ
ไปอ้อมบ่
46ปะนะ
อยู่ไส
เอาบัดที่นี่ก็สิคือ
ก็ดีแท้เขาจะไม่ใส่ปอดมาให้ท่าน
เจ๊เราก็
ได้มาแบบงงๆครับ
ที่
ทั้งที่ผมไม่ได้มาทำนะ
เบิกทรัพย์บ่ได้มาแต่ว่าเจตู่กับทีมงานมาเนาะ
ถ้าตัวบอกตัวก็จะดังเขาจะดังเนาะ
จ้ะอันนี้แหละก็จังค่อยบอกนั่นล่ะว่าเจ้า
มาไม่เด้อ
ถ้าเกิด FC ได้แค่งวดเดียวเขาจะไม่ตาม เขาจะตามงวดที่สามที่สี่ไปจ้ะถ้าคิดว่าจะเป้งนี่คือนั่นเลย
742
อีกที่เรามาอีกเด้อไก่มือคือมันมาก
จ้ะ 742ป้าด
742เงินก้อนแรกจาก FC
ต่องวดไว้เลยนะเจ๊เนาะ742เนาะ
ต่องวดไว้เลย742 742ยอดเงินก้อนนั้นท้ายเงิน
ดังว่าเจ๊กูจับกูเลยเสียมึงเสียกูบอก
742
บอกกูว่าเสีย
แม่น
ปล่อยมาเองเลยกู
เงินหมานก้อนแรกของเจ๊วอ
ต่องวดไว้ก่อนเลย742
เจียมาเจียได้โชคเลยเนาะ
แม่น
อันเจนุตี
ก็หนึ่งผมบอกเขา
ไป ใส่สอยผ้าระบาดนี่
เจ๊นุชนี่ต้องหาเงินไปจ่ายดอกทอง
เจ๊
เดี๋ยวเอาตัว
เลขอเห็นหน้าหน้าซีดอยู่
เจ้าแม่นเจ้าต้องหาเงินไปจ่ายดอกทองแล้วเจ้ามายืมเจวอเลยเจ้า ต้องมายืมเจวอไปจ่ายดอกทองเหรอเจนุชนี่
เจนุชบ่หวานเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังลังเขาที่เขา
ร่างเขาแล้วแม่นว่าวันนี้
กูมาแล้ว
นี่ล่ะ เจตูถึงบอกว่า ถ้าแตกงวดแรกจะสะฟ้าว YouTube เขาเพิ่งมาเฮ็ดงวดแรกแตก19แม่นบ่
เขาดังที่เขาเสีย
แล้วถ้าเกิดเจ้าต่อวังหันบัดนี้46เจ้าน่ะแตกอีกงวดนี้เจ้าเอาเงินโอ้ยพี่น้องเห็นบ่แค่คนเดียวน่ะ แค่คนเดียวเพิ่นก็ให้เจ้าตั้งว่าเป็นพัน
ต่องวด
ต่องวดไว้ก่อนนะครับผม
ต่องวดไว้ก่อน742ค่ะ เป็นยอดเงินเด้อพี่น้องเด้อ742
742ต่องวดค่ะ
ถ่ายเงินเนาะ
ถ่ายเงิน แล้วแต่ว่าสำหรับได้ยินเจ๊วอบอกว่า เลขลูกสาวที่ว่าให้เนาะ ทุกงวดทุกงวดแม่นบ่ค่ะ
ลูกสาวส่งให้
ลูกสาวเป็นคนฝัน
ใกล้มือพุ่นล่ะ
ค่ะ ใกล้ๆ มือ
กดไลค์กดแชร์กดรอไว้
แต่ว่าก็บอกพี่น้องไว้ก่อน อันนี้บ่แม่นเลขลูกสาวเราเด้ อันนี้เป็นเลขถ่ายเงินใบพันใบแรก
เออ บอกไว้
สำหรับถืกเลขมา อันบอกเลขแตกมา
กี่งวดนะเจ๊
จักงวด
สามสี่งวดอะ
สามสี่งวดของก็ได้พันเดียว
เออ
สามสี่งวดเพิ่งได้พันเดียว
ดีใจบักคักพี่น้อง ดีใจหลาย เราก็เลย นั่น แล้วก็เลยว่าเอายอดเอาอันไป
19 กับ 19 กับ 46 กับเลขต่อไปพุ่นนะ
นั่นแล้วถืกคักเจ๊
เป็นเรียงคิวเลย
เรียงคิวเลยแม่นบ่
ส่วนอาหารมาถามมันอยู่สองสามสามมาถาม เลขก็นำเจ้าจะบ่บอก
บ่ ลาวอยากให้ลาวมาดันเจ้าน่ะดีแล้ว
เจ๊ เจ๊ มันสิดัง เอาลงก่อน
เอามาให้เจ้าน่ะออกมันดีแล้ว เพราะว่าเจ้า เพราะว่าลาวอยู่ในเมือง เจ้าน่ะอยู่จังซี่ เจ้ามีแต่เจ้า เจ้าอยู่ผู้เดียว เอาฟ้อน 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 เออ ปู่หนองหานเต เอาเว้าเรื่องปู่หนองหานให้เจ๊ตู่ฟังแหน่ ข้องใจกับเอฟซี
คือฟังกังเว้น
เป็นจังไดจังได๋ผูกพันนำเพิ่น
เป็นจังไดคือได้ผูกพันนำเพิ่น
โอ้ย ไปอยู่หนองหาน ถ้าไปอยู่หนองหาน เพิ่นหมอเสี่ยงมันหยังเอี่ย อยู่นำปู่หนองหาน เอี่ยก็มามัก ปู่มามักเพิ่น เลยเอาเพิ่นเป็นเมีย เฮาเลยถือนำเอี่ยนำอ้ายเฮามา แม่อ่อน
พี่สาวเป็นเมีย
อยู่หนอง เราอยู่หนองหาน บ้านอยู่หนองหานพุ้นเด้
โอ้
อยู่หอพุ้นน่ะ
ติ
หอคำ เราสิสูบยาเคี้ยวหมากลงควงสิ สูบยาเคี้ยวหมาก
ลงควง
เออ ลงควง ยามเพิ่นมาเทียม
ยามเพิ่นมาเทียมน่ะ โอ้ เมียเพิ่น คืนเป็นเมียเพิ่นก็เก่าคนสิคนเพียมาเทียม มันก็สูบยาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บเฝ้ามาแล้ว
สูบยาไปติด
สูบยาเนี่ยปู่ผู้ชาย เป็นผี เป็นผีมาเข้าเจ้าเนี่ย
เออ เข้าข่อยนี่
เอาเจ้า เจ้าก็ถือ เจ้าก็อยู่แล้วก็ถือดีแม่ เงินทองก็ไหลมาเทมา เงินทองก็ไหลมาเทมาอีกครับ บ่เรื่องเสียไป
โอ้ สาธุ สาธุเนาะ
เนี่ยปู่หนองหานให้ไหลมาเทมา
สาธุ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าบอกเลขแตกจังซี่ คันมีน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ จังซี่ก็อุ่นใจอยู่เนาะ
อุ่นใจ พอมีแฮง
พอมีแฮง เพราะว่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยู่กับหลานน้อย
เออ พอได้ซื้อขนมก็บ่ว่านี่
เออ พอได้ซื้อข้าวต้มขนมแม่นบ่ค่ะ แล้วก็พอได้ซื้อแนวใส่บาตรแม่นบ่เจ๊
จ้า ส่ำนั้นล่ะ ทำบุญไป
นี่ล่ะ พี่น้องเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะ เพิ่นก็นึกว่าแม่นเจ๊วอสิรวย เพิ่น
บอกไป <laughs> อยู่กับหลานน้อยๆ สองคน
นี่อยู่กับหลานน้อยๆ สองคน
เออ กลับมาก็นอนกับหลานสองคนนี่ล่ะ ก็เลยนอนแล้วก็ไปเสี่ยงผู้เดียว เขาเลยกราบเสี่ยงเอา
บ่
เอ้า เขาเลยฝันนี่ล่ะ อันฝันดีเขาก็บอกเจ้า
เออ
อันฝันบ่ดีเขาก็บอกล่ะ
เจ้าก็ดี เจ้าก็ดีเนาะ
งวดที่แล้วนี่คือ 2002 หางเดียว
จ้า
ได้ฟ้อนเลยติ
ได้ฟ้อน
คันห้าเที่ยบัดนี้แต่เก่านี่ ลูกสาวนี่สิให้มาช่วงวันที่เท่าใด
วันที่ 15
15 เลยบ่จ้า
เลย
14 15 แล้ว
14 15 เออ พอดีกับเจ๊ตู่กลับขึ้นมาแล้ว
โค้งสุดท้ายเลย
เออ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
สายด่วน
ให้เวลาซื้อชั่วโมงแต่ว่าบอกคืนนะ
บ่
บอกแต่ว่านี่ล่ะ มาส่งอีหน่อย
โอ้ มาส่งลูกสาว
สาวสิเรียนว่าคือวันจันทร์ มาแต่ว่ามาส่งมาเลยเมียบ้าน มันหายตั้งแต่มื้อวันพระ วันพระคอตกแตกไปนะ
โอ้ อัน 02 เนี่ยให้แต่พุ่น
เออ มันซ้ำ มันมาซ้ำอีก
โอ้ เพิ่นมาซ้ำให้อีก
มื้อเช้ามันก็มาซ้ำใส่หูมันอีกว่า
เออ
ซ้ำใส่หูว่า 202 เด้อบัดนั้น
202 เอ้า เจ้าคือบ่บอกสามโต
เลย บ่บอกสามโต
โอ้ย เจ๊แม่เนาะ 202 คันเจ้าลั่นปากสามโตแตกสามโตเลยนะ
นี่ ป๊าด เผลอว่า
เจ้าเลยเผลอเลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คนก็ได้หลายนำอยู่ดอกค่ะ
สิงห์พูดสิงไปก่อน นั่นนะ ก็ดีใจว่าแล้วพ่อเว้ากัน
บ่
ประหยัดบ่แม่นหลายตัวหลาย
เนี่ย โอ้ 202 มันสามโตแตกตรงๆ เลยเด้นี่เจ๊
02 20
รอบนี้บัดนี้ รอบนี้นี่ เจ้าอย่าอำไว้เด้อ เจ้าบอกหมดทั้งสามโตเลยเด้อ
มาลอยมาหาข่อยโลด
อุ้ย ลอย
ออกปากข่อยเอง
เออ ข่อยสิลอยมาเด้อเจ๊เด้อ ลอยมาหาเจ้าเนาะ
มีความลับเลย
บ่มีความลับเนาะ
ยังกูให้เฮาเว้าดิ
แม่น
บ่ให้เฮาปิดดิ
เพิ่นบ่ให้เฮาปิด เพิ่นบ่ให้เฮาปิด คันเฮาปิด คันเฮาปิดเลขมันสิบ่เข้า
บ่เข้า แต่เจ้าของบอกอีนางออดนั่นบ่ให้มาซื้อดิ
แม่น เพิ่นบ่ให้คนบอกซื้อ
บอกว่าบ่ให้ซื้อก็บ่ซื้อ
จ้า
ก็เลยบอก มาไม่มาข่อย
ถ้าเกิด
ข่อยเลยดีใจ มันมา มันเลยเมียบ้าน
บ่
ข่อยเลยเปิดโทรศัพท์ข่อยถือ แล้วโทรมาหาข่อย
บ่
ก็สิมาขอเงินข่อยอื่นให้มัน 800
โอ้ ผู้ให้เลขเจ้า เจ้าให้ 800
เออ
เออ
มันบ่มีเงินซื้อเค้กให้ลูกวันเกิดอื่นนี่
โอ้
หัวเราะอยู่นี่ หัวเราะอยู่นี่
หัวเราะอยู่
ลูก วันเกิดติ
วันเกิดอีน้อย วันที่ 3 นี่
โอ้ วันที่ 3 เพิ่นจัดอยู่ไส
จัดอยู่นี่แหละ
อยู่นี่แม่นบ่ มื้อวันที่ 3 แม่นบ่ เอ้า พี่น้อง FC ก็ได้
วันที่ 3 อีน้อย
น้องคนที่สิเป็นวันเกิดนี่ คือยังว่าเป็นลูกสาวคนที่ให้เลขมาตลอดสี่งวดห้างวดติด
เออ นั่นล่ะ
พี่น้องผู้ใด
มันว่าเขาโทรมาหามันหลายๆ คนที่รู้ข่อยปากเขาบ่เป็น
บ่
ไปโทรไป
เอ้า เพิ่นคือ เขาเจ้าคือมีเบอร์โทร
จากขอบคุณจ้า มันมีโทรศัพท์เขาบ่มี
เจ้าบ่ โอ้ จำพ่อแม่นเจ้าบ่มี
มันโทรเก่ง ข้อยอายตำเขาตำหลานเป็น ข้อยเป็นคน ป.4 แต่ก่อนเขาเฮ็ดเป็นมันน้อย เฮ็ดเป็นบ่ก่อนบ่เป็น
บ่
ไล่บ่เป็น
เอ้า
ไปแต่เด็กน้อยเฮ็ดให้
คืองวดนี้นี่ เอายอดเงินไปก่อน
ตัวใดเจ๊ ตัวใด
เอาถ่ายเงิน
742
742 ตัวเนาะ
เอาให้เรายกให้เพิ่นจักบาท เอายก
เงินใบพันเจ้านี่แหละ
เออ อยู่เงินใบพัน ใบแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ไปรวยเด้อ เงินทองไหลมาเทมาเด้อ
สาธุ
เออ ให้รวยๆ ดังๆ อย่าให้ทุกข์ให้ยากเด้อ เออ พูดขนาดเลย จะเป็นดีใจหลายซะ บ่เคยเห็นได้เงินพันจักเทื่อ
เออ สามสี่งวดพุ้นน่ะ
สามงวด สี่งวด
สี่งวดจังได้ 1,000 เนาะ
จ้า เจ๊ขายตับกุ้งได้ก็
เออเนาะ
ดังแล้วบ่ออกเนาะ
สิดังบ่ออกบ่มา
บ่ คันแม่น 46 บางหันเราปล่อยไปงวดนี้เรา
เฮาเลยบ่
โอ้ย
เครียดให้กูบ่ดอกว่าบ่ให้งวดนั้นนะ คนพ่อขอคิดที่บัดนี้
นั่นแหละ
เขาก็บ่มาหา เขาไม่ได้เต้ามาผู้เดียวเนาะ
เอาก็ว่าบ่ให้เนาะ ก็บ่มีผู้มาแล้ว
เก็บเขาหลายโพด
ข่อยบ่รู้จักเนาะ เขามาฆ่าข่อย
มันจังซี่ ความเป็นไปเป็นมาน่ะ เพราะว่าทางช่องนี่ของก็มาเฮ็ดงวดแรกคือแตก 19 แม่นบ่ แล้วบัดนี้งวดแรกนี่คือ FC นี่เขาเจ้าสิเบิ่งก่อนเด้ ว่าผู้ใดสิแม่นบ่แม่น แต่ว่างวดที่สองนี่เขาเจ้าสิเริ่มตามเด้ บัดนี้ถ้าเจ้าปล่อยต่องวดที่สองบางหันนี่ 49 เจ้าเข้าเต็มๆ น่ะ แล้วเจ้ามาต่ออีกงวดนี้อีก เจ้าเตรียมเลยบัดทีนี้
เตรียมหยัง
เตรียมรวยตัวเนาะ เตรียมมาคือแต่จะรวยดิ
เขาสิบ่นำฆ่า
บ่ คันเขาฆ่าเจ๊ตู่กับเบิกทรัพย์ตายก่อน เจ๊ตู่เฮงอยู่สู่ซ่อง
เอาแล้วสีน้ำขาว
เขาจะบอกดังนี่ว่าขาวไทยเบิดว่า
โอ้
ผู้บ่าวแล้ว
มีแต่คันถ้าเกิดตายนี่เจ๊ตู่กับเบิกทรัพย์กับเจ๊นุชนั่นตายก่อน
เขาก็บ่รู้จักนะ เขาก็บ่รู้จัก
สามขา
ใช่
ขาของ
ขาของเลยนะ
เอ้า พี่น้อง FC อันนี้
เออ เด็กเย่เย่มากสั่นละ
นี่เห็นไหมเขาบอก FC บอกว่าขอบคุณเจ๊วอมาก
จ้า เขาจะตามอยู่ดิ
เอาเพิ่นตามอยู่ดิ เพิ่นตามเจ้าหลายเด้ เจ้าคนดังดิเจ๊ เดี๋ยวนี้เจ้าคนดังเด้
ข่อยก็บ่รู้จัก อยากมาเรื่องโทรศัพท์จักเดียว
เออ เพราะว่าเจ๊วอลาวบ่มีโทรศัพท์ พี่น้องสามารถติดต่อมาทางแอดมินได้
เออ บอก FC โลกเขาบ่รู้จักหรอก ก็โทรบ่เป็น ผู้ที่ไปบอกเพจซีเขาตัวให้บ่เป็น แต่ลูกสิซื้อให้ข้อยก็ซื้อให้บ่เป็น
นี่ไงได้ต่อชีวิตสักหน่อย
ใช่
อยู่ค่ะ ขอบคุณเจ๊วอมากเด้อ เพิ่นได้ต่อชีวิตเพิ่น เห็นบ่ เจ้าเป็นบุญแล้วนี่ เจ้ามีบุญแล้ว เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ จ้า เพิ่นว่าเพิ่นได้นำเจ้าแล้วเพิ่นได้ต่อชีวิตของเพิ่น เพราะว่า
จ้า เขาก็สิได้บุญตัว
นั่นแหละ เจ้าก็ได้บุญ
ดีใจนำเพิ่นนำเนาะครับเนาะ
พอดีเพิ่นตัว
เฮาก็ได้บุญ
บ่ได้ว่านี่ล่ะ
นั่นแหล้ว
ดีใจ
ซ้ำเจ้าเฮ็ดบุญแล้วเด้นี่
เออ เขาเฮ็ดบุญเขาได้บุญไปเรื่อยๆ
แม่น เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกคนหาเงินบ่ได้
แม่น มันไปบอกบุญเขาได้บุญ โอ้ เขาก็ได้บุญตัว
นั่นแหล้ว
เขามีต่อชีวิตเขาไปอีก
นั่นตัวล่ะ
อันนี้เขาทานเขาก็เฮ็ดบุญไปต่อไปตัว
นั่นตัวล่ะ
เขาก็ไปเฮ็ดหยังนี่ล่ะ
ก็เจ้าก็อย่าสะลืมเค้กหลานเด้อล่ะ
เขาก็ลืมเค้กหลาน เสียมันโอ้ยน้อย
เออ เค้กหลานน้อยวันที่ 3 เนาะ
เพิ่นมาบอกเลขอีก ฝันมาอีก
ก็คือเดี๋ยวนี้ต่องวดเป็นยอด เป็นหยัง เป็นหางเงินเนาะ
เออ ละ
742 เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสำหรับเลขโตเจ๋งๆ นี่คือวันที่
15 นี่ล่ะเอ้ย น้ำกินจังหั่นเด้อ ก๊อก รอ เปิดกินแล้วโลโลกมา
รอ รอ
น้ำเย็นน้ำน้ำ
รอลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นฝันอยู่ในเมืองหนองหาน เป็นปู่หนองหานมาให้
เออ อย่าปู่หนองหานให้เพิ่น เจ้าที่เฮียนเพิ่นแข็งแข็ง
บ่ โอ้ ปู่หนองหานมาให้กระซิบใส่หู 202 แต่ว่าเจ๊วอหลวมปากไปแค่ 02 เม็ดเดียว
มันบอกถืกทุกงวดทุกงวด ย่าอยู่ข้างเฮียนมาถืกหลายงวดแล้ว เทื่อละ 20,000 30,000 มาเอาแต่ละมันนะ บ่ให้เงินมัน มันมาถามเขามาบอกอ้ายมัน อาจจะให้มันพันสองพันก็ให้มันดีใจต่อ
เพราะว่าคนบอกนี่เพิ่นบ่ให้ซื้อแม่นบ่ค่ะ
บ่ให้ซื้อ บ่ให้มันซื้อ ซื้อ
พี่น้องก็ต้องเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
เขาไว้ซื้อ อันซื้อแล้วเฮาบ่เข้าบ่ออกเด้ บ่เข้าเด้
แม่น โอ้ ก็หางเดียวชัดๆ เนาะ 02 คันแม่นว่า 202
เออ แม่น
คือสิ
จะมา คักเนาะ 202 20 เด้อ ปกติเจ้าบ่มีเสียง โอ้ย ตัวเดียวนึง
อันนี้ต่องวดเด้พี่น้องนี่
มีเงินหลายก็ทุ่มตัวเดียวเนาะ
ก็ทุ่มแล้วเนาะ
บ่ต้องหลายตัวไป มาเศร้าไป
มื้อเช้านี่
มาเจ้าตัวเดียวไป
เจ๊ว่าว่าอยู่สูซื้อไปซื้อไปเนาะ
<laughs>
02 02 เด้อ เต่า 02 เด้อ แม่นบ่
เออ
แต่ว่าก็คือว่าล่ะ ก็เว้ากันอยู่ว่าซื้อจังใด เขาก็เฮ็ดเลข 02 คือกัน มันสิบ่เข้า ได้เว้ากันอยู่เนาะ
เออ
เออ เจ๊ตู่ก็ปล่อย 02 มันสิบ่เข้า ก็ได้เว้ากันจังซี่อยู่เนาะ
เออ
บัด
ที่นี้อยากน้ำ กินแล้วน้ำกินอยาก
ก็ขอบคุณ จ้า เจ๊วอเป็นอย่างยิ่งนะคะเนาะ เอารวยๆ กันทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า จ้า จ้า
จ้า จ้า
14 15 มาตาม
ว่าอีกเนี่ย
วันที่เท่าไหร่
15 กับมาโลด ใกล้มื้อน่ะ
ก่อนนี่บ่ได้บ่ หาเที่ยเอาเงินมาให้ก็สิบ่ได้บ่
จักกะถามมันก่อน มันนอนไปแล้ว
บ่แม่น เอาเงินมาให้พี่น้อง FC เพิ่นโอนมาก็
เออ ต้อง มากโลด ว่าเป็นหยัง อยากได้เจ๋งๆ มื้อ 13 14 มานะคัก
เออ นั่นแหละ อาเตีย FC เพิ่นโอนเงินมา
เฮาบอกไปแล้ว เออ ถ้ามื้อจอบหัวบ้านสิ ตัวบ่เห็นเจ้าสิว่านี่ไป มันเปลี่ยนมาสินะ
แม่น ก็สิมาเฝ้าอยู่นี่ล่ะ
มาเฝ้าตัว
เจ๊ตู่ก็สิเฝ้าอยู่นี่
เจ้าก็จะเฝ้าเบิดตัว เมื่อก็จะมื้อนี้ก็มาเฝ้าอยู่เด้อ
เอามื้อนี้ก็ฮู้ว่าเลขเจ๊วอสิเข้า
ว่าเจ้า เนาะ เขาบ่เห็นเจ้ามา เขาจะเห็นเจ้ามา อาจจะบ่เห็นมา
เอาช่วงนี้เขาเจ้าบ่อยู่ เขาเจ้าไปทางอันพาลูกไปธุระ
แม่น เจ้าก็บอกฟังอยู่เนาะ
แม่นค่ะ พาลูกไปธุระเนาะ
นี่อาเทียบคือสิดังได้เงินหลาย
แม่น โอ้ย ช่องใหญ่
ช่องใหญ่แหม
ช่องใหญ่เนาะ แต่ขนาดเขาบ่ได้เฮ็ดก็ยังมีเงินเข้ามาแม่นบ่
ผ่านมาเนาะ
นั่นแล้ว
ใจพาสปอร์ตเนาะ
ป๊าด เจ้าถึงคราวสิดังแล้วล่ะเจ๊ เอาขอบคุณหลายๆ จ้า
บ่เคยได้เงินจักเทื่อ
บ่เคยได้เงินจักเทื่อ
ข้อยก็บอกไปบอกไป เขาบ่ได้เงินจักเทื่อจ้ะ
ดิ
ก็บอกเขาเจ้าไปซื้อ
รอบนี้ได้อยู่ดอก รอบนี้มี FC ทักมาหลายคนอยู่ แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันได้ได้เงินเนาะ บ่
ได้ก็บ่ซื้อ
จ้ะ
ขอบคุณ